ว้าวดูสิครับของเล่นเราเยอะมากเลยนะครับวันนี้เรามีของเล่นที่อยู่ในกล่องคือเจ้าเสือตีกลองนั่นเองครับเราจะลองมาเปิดกันเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> มาครับ ออกมาแล้วเฮ้ยดูหน้ามันสิครับหน้ามันกวนโอยมากเลยเอ้ยมาถึงนะเปิดสวิตช์มันก็ตีกลองนะครับ โอ้ แล้วนี่ก็คือเจ้าสุนัข เอ้ย dinosaur แสนน่ารักแบคิโอซอรัส และนี่ก็เป็นเจ้าเสือน้อยสุดน่ารัก แน่ เฮ้ย เรามาดู แก๊งสุนัข Paw Patrol เต้นกันดุกดิกดุกดิกดุกดิกกันดีกว่านี่หนึ่งตัว สองตัว สามตัว ตัวที่สี่เป็นเจ้าเพศหญิงโอ้หน้าขมำไปเลยนะครับ นี่ แล้วนี่ก็คือเจ้า crocodile นี่ เป็น crocodile ตัวใหญ่นะครับ นี่มีไฟด้วยที่ปาก ตัวต่อไปดูอะไรกันดีเฮ้ยเจ้า dinosaur ไทรเซราทอปส์ให้มันมาวิ่งดีกว่า นี่ โอ้ยโคตรเหมือนจริงเลยนะครับเพื่อนๆ มาครับตัวต่อไปคืออะไรซีบรา ม้าลาย ว้าวซีบรา โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย